ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณ นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ก็ขอบคุณสมาชิกนะฮะที่ติดตามกันนะครับมาตั้งแต่ หลังหวยออกมานะครับจนมาถึงคลิปนี้นะครับ คลิปสุดท้ายของงวดนี้นะครับ ก็ตรงกับ วันแรงงานแห่งชาตินะฮะสมาชิกนะวันที่หนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะฮะวันแรงงานแห่งชาติก็ ขอให้นะฮะสมาชิกท่านผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านนะครับ นะครับก็ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สู้ๆนะครับ กับงานที่ทำอยู่นะครับ ขออย่างเดียวนะให้สุขภาพมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรก็ ก็ไม่เท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสมาชิกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะส่งท้ายในงวดประจำวันที่ นะสอง นะครับ พฤษภาคมใช่ไหมฮะ นะครับสองพฤษภาคมนะครับ พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้พูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้นะหวยออกนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สุดท้ายนะครับก็จะมานะครับคำนวณสูตรนะครับ ครบสองตัวล่างให้สมาชิกได้รับชมกันก็หมายความว่าเลขสี่ตัวเนี้ยนะครับมาครบสองตัวล่าง นะครับก็ อันนี้ผมย้อนให้ดูแค่สี่งวดนะฮะจริงๆแล้วจะเดินจะเดินยาวกว่านี้นะครับเป็นสิบงวดมั้งฮะสมาชิกนะเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วก็สมาชิกก็ลองไปย้อนดู นะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องนะฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกๆข้อมูล นะครับที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกในแต่ละวันในแต่ละคลิปก็ ในแต่ละสูตรนะครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถูกผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ นะครับก็สูตรครบสองตัวล่างนะครับสี่ตัวมาครบสองตัวล่าง <coughs> ก็ให้สมาชิกส่งท้าย งวดนี้ให้สมาชิกพิจารณาดีๆนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกนะครับพิจารณาสูตรไหนที่ชอบก็นำไปใช้สูตรไหนไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะครับ เอามาดูนะครับครบสองตัวล่างสี่ตัวมาครบสองตัวล่างนะครับ งวดแรกนะสมาชิกนะงวดที่หนึ่งนะ เจ็ดเก้าแปดศูนย์ นะครับเลขสี่ตัวนี้มาครบสองตัวล่าง นะครับ ก็ ผลออก อ่า อ่าก็ นี่ฮะศูนย์เอ่อศูนย์เอ่อเจ็ดกับศูนย์ นะครับ เข้า ศูนย์เจ็ดนะครับก็ ชุดเดียวเลยนะครับ ออกศูนย์เจ็ดนะครับก็เข้าที่ศูนย์เจ็ดเนี่ยฮะ ศูนย์เจ็ดนะครับ <coughs> เลขสี่ตัวนี้ ก็จับสลับเอานะสมาชิกนะจับสลับเอาวนกันเอาอะไอ้เจ็ดเก้าแปดศูนย์เนี่ยแต่ผมไม่จับคู่ให้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ จะอ่าเขาเรียกอะไรเปลืองพื้นที่พูดง่ายๆสมาชิกนะก็เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะสมาชิกเข้าใจนะฮะสมาชิกนะคือเลขสี่ตัวเนี้ยสมาชิกไปจับวนกันเอา นะครับสี่ตัวเนี้ยมาครบสองตัวล่างอ่ะพูดง่ายๆแบบนี้นะสมาชิก นะครับก็อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับถูกงวดแรก นะ งวดที่สองนะครับ สูตรเลขสี่ตัวล่างในกรอบเนี่ยมาครบ สองตัวล่างนะครับก็มีเลขศูนย์สอง ก็เลขเรียงเอาง่ายๆสมาชิกแต่ผมมาจับให้มัน ให้มันอะไรเขาเรียก ให้มันไม่เรียง <laughs> สับสนแม่สมาชิกก็ศูนย์หนึ่งสองสามนี่แหละฮะว่าเมื่อกี้นี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ย นะครับ ก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะสมาชิกนะอ่ะ งวดนี้ศูนย์สองเอ่อศูนย์หนึ่งสองสามนะครับมาครบสองตัวล่างก็พ้นออกศูนย์สามนะครับก็เข้าที่คู่ชุด ฮะศูนย์ สาม ก็เข้าคุณชุดสองศูนย์สามนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สองนะสมาชิกนะ อ่ะก็ตามนี้เลย ครับ สูตรจะเดินยาวกว่านี้นะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกพิจารณาเดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วสมาชิกก็ลองย้อนขึ้นไปดูเอางวดที่สามนี้ นะครับสูตรนะครับได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม นะครับ เลขเรียงอีกนะครับเพราะมันเป็นสูตรเรียงพูดได้ง่ายนะสมาชิกนะ ก็ พ้นออกหนึ่งศูนย์นะครับพ้นออกหนึ่งศูนย์นะครับเข้าเข้าคู่ชุด นี่ฮะ หนึ่งศูนย์นะครับ อ่ะก็ถูกเป็นงวดที่สองนะสมาชิกถูกเป็นงวดที่สอง นะครับ งวดที่สามไปงวดถูกเป็นงวดที่สามอ่ะงวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่สี่นะครับ ครับงวดที่สี่นะฮะ สูตรเรียงสี่ตัวนะครับมาครบสองตัวล่างก็ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเลขเรียงนะสมาชิกนะมาครบสองตัวล่างอ่ะ พ้นออกห้าแปดนะอ่ะก็เข้าที่ ตัวนี้ฮะห้าแปด เข้าห้าแปดนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่ ที่สี่นะครับอ่ะมา ทบทวนกันดูนะครับอ่าผม นะครับ มันเป็นเลขเรียงนะสมาชิกนะอ่ะอย่างเช่นงวดแรกนี้นับนับลงมาแบบนี้นะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์เจ็ด นะครับงวดที่สองศูนย์หนึ่งสองสามออกศูนย์สาม ฮะ งวดที่สี่ศูนย์หนึ่งสองสามก็ออกหนึ่งศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมาห้าหกเจ็ดแปดก็ห้าแปดนะสมาชิกก็ตามนี้เลยมันเป็นเลขเรียง นะครับจะมาอีกหรือเปล่านะครับก็ฝากสมาชิก นะพิจารณาด้วยนะครับอ่ะไปดู วิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะ อ่ะนี่นะฮะสมาชิกนะ นะครับ มีที่ผมสรุปนะสมาชิกนะ ชุดที่ผมสรุปแล้วก็ผมเน้นให้ด้วยนะฮะในนี้นะฮะ สมาชิกไปดูวิธีทำกันวิธีทำนะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข สาม ตัวท้ายกันที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายกันที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วเท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่ ครับ อ่ะ ก็มาคำนวณดู นะครับ สามบวกสาม หาได้หกหกบวกเก้าก็ลงท้ายด้วยเลขห้า ห้าบวกสาม ลงท้ายด้วยเลขแปดแปดมาบวกสามลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง นะฮะหนึ่งมาบวกศูนย์ก็ลงท้ายด้วยเลข หนึ่งนะหนึ่งมาบวกเจ็ดก็ลงท้ายด้วยเลขแปด นี่ฮะเลขแปดเป็นตำแหน่งแรกนะฮะนี่แปด แปดแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็มานี่ แปดเก้านะครับ มานี่ ศูนย์ นะศูนย์แล้วก็มานี่ บวกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งเอาง่ายๆเลขเรียงนะฮะสมาชิกอันนี้ตามสูตรนี้ นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้เลยนะสมาชิกงวดนี้สี่ตัวนี้จะมาครบล่างหรือเปล่าสมาชิกใครที่ดูชุดสรุปล่างผม ประจำช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะ ถ้ามาตรงกับสูตรนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ไม่มีเลขตัวเดียวก็คือเลขศูนย์ อย่ามองเลขศูนย์เอาอย่างนี้ เนี่ย จับไขว้กันเลยนะสมาชิกนะ ที่ผมจับให้แล้วก็ เน้นเลยฮะหนึ่งแปด กับเก้าแปดแปดที่วางไว้ที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดนี้ นะครับเด่นแปดหลักหน่วยล่าง นะครับอ่ะสมาชิกแคปสูตรก็เรียบร้อย นะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเติมกัน สมาชิกนะเดี๋ยวไปเติม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะฮะสมาชิกนะอ่ะครบสองตัวล่างสี่ตัวเนี้ยครบสองตัวล่างนะสมาชิกนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ฝากพิจารณาด้วย งวดที่จะถึงนี้นะครับ จะมาเลขตัวไหนนะก็ฝากพิจารณาตามสูตรนะฮะงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่เอ่อ พรุ่งนี้ ปากกาไม่ออกหรือไง อย่าบอกนะว่าปากกาไม่ออกอ่าไม่ออกจริงด้วยหมดสภาพเลย โบเบ เปโบ อ่ะงวดประจำวันที่ สอง ทับห้าทับหกห้าอ่ะฝากสมาชิกนะฮะมาคอยลุ้นกัน นะครับ พรุ่งนี้นะครับสี่ตัวนี้จะมาครบสองตัวล่างหรือเปล่าแปดอ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ฝากสมาชิกพิจารณาอ่านะสมาชิกนะ รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ นะครับผมเน้นไปที่ นะครับ หนึ่ง แปดเก้าก็หมายความว่าหนึ่งแปดแล้วก็เก้าแปด นะครับสมาชิกนะก็ผมสรุปไปหนึ่งแปดเก้าแปดนะครับชุดสรุปล่างผมนะครับมาชวนกับสูตรนี้พอดีนะครับ อ้าวพรุ่งนี้หวยออกวันที่สอง พฤษภาคมพศสองพันหกอ่า หกอ่าพศ หกห้านะครับก็ขอให้สมาชิกพรุ่งนี้ให้สมาชิกรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ สูตรนะครับที่ผมลงมานะครับสมาชิกชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะ สูตรมันเยอะถ้าสมาชิกอยากตาม ชุดสรุปผมนะฮะก็ไปย้อนดูได้นะสมาชิกนะผมสรุปไปให้สองสามวันที่แล้วครับวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะฮะวันที่ยี่สิบแปดนะฮะผม ลองไปย้อนดูนะฮะผมสรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันนะครับ ก็ไปย้อนดูก็ขอให้สมาชิกรวยๆเฮงๆปังๆนะครับกับหวยที่ผมสรุปให้เมื่อประจำวันที่สองทับห้าทับหกห้านะครับ พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะสมาชิกนะ ครับส่งท้ายด้วยครบสองตัวล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ไม่ลงคลิปนะครับรอลุ้น หวยออกอย่างเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ